มาดูดิบูมดูดิ
สองนั่งอยู่ใกล้ทำเสียงระยะ
ไม่รู้รู้จักอะไรกับตัน
เอาแล้ว ไม่ใช่แล้ว เล่น
มึงไม่เคยทำ
ไม่เคย มี option เป็น สึกไม่ค่อย
โอ้โห อยู่นี่ตะคิวแดง
ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว
นี่
ดังมากเลยไม่เอาข้างหลัง
พอตัวเลย
เพราะว่าเพื่อนกูเป็น
แล้วไม่เราไม่ไปเดี๋ยวนี้วะ
ตอนแรกจะไปอียิปต์แต่วีซ่า
ผมไม่แข่งผมไปแข่งคอร์ดิน week เดียว เอา feel เฉย
แค่ต้องไป
เออแค่ต้องไป
I know Thailand was completely closed.
Yes, most of the time.
I put myself in edit.
ไม่ฟรีป่ะเนี่ย ที่นี่ขึ้นฟรีป่ะของนี้
ไม่เกี่ยวหรอก
คืออย่างนี้คือแบบ baseline บางทีผมก็อยากถึงนะซื้อปุ๊บ
เก็บได้อยู่แล้ว เออที่ผมไม่ได้